สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับร้าน BoboRadioShop ไปแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาโปรแกรมตัว XTS หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ตัวอุปกรณ์ก็จะมีสายโปรแกรมนะครับ สายโปรแกรมตัวนี้ จะเป็นพอร์ต ดี บี เก้า อาร์ เอส สองสามสอง หรือว่าคอมหนึ่งที่คนเรียกกันนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีสายแปลงตัวนี้นะครับ เพราะว่าคอมพิวเตอร์ส่วนใหญ่ก็จะไม่มีพอร์ต อาร์ เอส สองสามสอง แล้วนะครับ เราก็จะใช้สายแปลงเป็น ยู เอส บี ตัวนี้นะครับ วิธีการก็ง่ายๆเหมือนเดิมครับ ก็จะใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้ตัว ยู เอส บี เราก็เสียบใส่คอมได้เลยครับผม เสียบใส่คอมแบบนี้นะครับ แล้วก็เปิดคอมพิวเตอร์เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูกัน วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ Windows สิบเอ็ด เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาทำให้ดูกันว่าจะทำได้ไหม หรือว่าต้องทำอะไรยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันในคอมพิวเตอร์นะครับ ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในคอมพิวเตอร์นะครับ วันนี้เราก็จะให้ดูเป็นนี่นะครับ เป็น Windows สิบเอ็ด นะครับ สิบเอ็ด หกสิบสี่ บิตนะครับ Windows สิบเอ็ด Pro หกสิบสี่ บิตนะครับ นี่นะครับ เราจะมา test ให้ดูเลย แล้วก็เปิดวิทยุได้เลยนะครับ นะครับ ผมเปิดวิทยุก่อน ครับ เปิดวิทยุเรียบร้อยนะครับ เราก็จะลงโปรแกรม ส่วนวิธีการลงโปรแกรมนั้นผมจะข้ามไปนะครับ เพราะว่าจะได้คลิปก็จะได้กระชับขึ้นนะครับ วิธีลงโปรแกรมก็ลงทั่วๆไปเลยครับผม ตัวนี้จะใช้ เอส โอ ยี่สิบห้า Portable ซี พี เอส นะครับ ที่ทางร้านมีก็จะเป็นเวอร์ชันตัวล่าสุดเลยนะครับ อันดับแรกเราก็ดูตรงจัดการ หรือว่า Device Manager นะครับ ซึ่งแต่ละเครื่องก็ไม่เหมือนกันนะครับ ดูเพื่อว่าเราจะได้รู้ว่าสายโปรแกรมเราเป็นคอมไหนนะครับ เวลาอ่านก็จะได้อ่านถูกนะครับ นี่นะครับ กรณีนี้คือเราเป็นคอมหนึ่งนะครับ เราก็ test จะ test ให้ดูกันเลยว่าจะอ่านได้ไหมนะครับ เราก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาครับ รอสักเล็กน้อยนะครับ นี่นะครับ เราเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้ว แล้วก็มากดที่ไฟล์ แล้วก็มา read ได้เลยนะครับ แล้วก็มาดูที่คอมหนึ่งนะครับ ดูนะครับ กดเลย ก็จะอ่านใช้เวลาสักเล็กน้อยนะครับ หมุนๆนิดหน่อย รอสักครู่นะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะ ก็จะมีเสียงนิดนึง ตืดนิดนึงนะครับ ที่เครื่องวิทยุ แต่ว่าตรงนี้ก็จะขึ้น Next Gen สิบ หมายถึงว่าไม่ support นะครับ ไม่ support ในการโปรแกรม แต่ทางเราก็มีวิธีแก้เรียบร้อยครับ เราก็ปิดโปรแกรมออกไป แล้วก็ run ผ่านระบบ วี เอ็ม นะครับ VMware ด้วยโปรแกรม วี เอ็ม นะครับ run ผ่านการจำลองอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็น Windows เอ็กซ์ พี นะครับ Windows เอ็กซ์ พี รันผ่าน วี เอ็ม อีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะใช้เวลาเปิดสักเล็กน้อยนะครับ ไม่นานมากมายนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะเป็น Windows เอ็กซ์ พี อีกทีหนึ่ง ซึ่งตัวโปรแกรมจริงๆแล้วจะรองรับ Windows เอ็กซ์ พี นะครับ ถ้าเป็น Windows สิบเอ็ด ก็ setup ลงไปได้ แต่ว่าเวลาอ่านก็จะขึ้น Error ตามที่เห็นเมื่อสักครู่เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ ทีนี้เราก็จะเชื่อมต่อตัวสายโปรแกรมเข้าไปใน Windows เอ็กซ์ พี ที่ วี เอ็ม อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามา connect เข้าไปเลยนะครับ รอสักเล็กน้อย สำหรับท่านใดที่ซื้อจากทางเราไปเราก็จะมีอุปกรณ์ให้พร้อมนะครับ สายโปรแกรม สายแปลง ยู เอส บี แล้วก็ตัว วี เอ็ม ทุกอย่างนะครับ จะมีให้พร้อมใช้งานนะครับผม ทีนี้พอเราเข้ามาแล้วเราต้องมาเช็คเหมือนเดิมนะครับ My Computer เดี๋ยวขอเป็นเต็มจอนะครับ จะได้ดูง่ายๆเนาะ ตรงนี้เป็น วี เอ็ม Windows เอ็กซ์ พี อีกทีหนึ่งนะครับ เข้ามาที่ My Computer เหมือนเดิมนะครับ ก็มาที่ Manage นะครับ แล้วก็มาที่ Device Manager นะครับ ตรงนี้ถ้าเป็นในคอมตัวนี้ก็จะเป็นคอมสองนะครับ อย่าสับสนกันนะครับ อันนี้จะเป็นคอมสอง เราต้องมาเช็คทุกครั้งที่จะโปรแกรมเราต้องมาเช็คตรงนี้เพื่อที่จะให้อ่านได้ถูกต้องนะครับ เราก็เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ซึ่งโปรแกรมตัวนี้เราลงไว้แล้วนะครับ ลงไว้เรียบร้อยจะได้ประหยัดเวลาในการทำงานนะครับ ทีนี้เรามาดูกันที่ตัวไฟล์นะครับ ไฟล์แล้วก็กด read นะครับ กรณีนี้เราจะเป็นคอมหนึ่งนะครับ เมื่อกี้เราที่คอมหนึ่งเนาะ อ๋อไม่ใช่อยู่คอมสองเนาะ เมื่อกี้อยู่คอมสอง จำสับสนกันนะครับ เนี่ยครับ เรากดโอเคครับ ก็รอสักเล็กน้อยนะครับ ก็จะมีเสียงที่วิทยุ แล้วก็จะมีแถบตรงนี้ขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ แถบตรงนี้ขึ้นมานิดนึงนะ นี่นะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้ รอสักเล็กน้อยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้คือได้มาแล้ว แล้วก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ หน้าตาประมาณนี้ก็เปิดเต็มจอขึ้นมา ทีนี้สำหรับในตัวของผมเองที่ผมใช้งานประจำนะครับ ก็จะสำคัญที่สุดก็คือกด save ก่อนเลยครับ มาไฟล์ Save As นะครับ Save As เรามา test กัน ก็เป็นตัวนี้ เป็น เอ็กซ์ ที เอส พิมพ์ว่า เอ็กซ์ ที เอส หนึ่ง หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ test นะครับ test แบบนี้นะครับ test นะครับ พิมพ์ง่ายๆนะครับ อันนี้คือเซฟไว้ก่อนนะครับ สำหรับหลายๆคนจะสงสัยว่าทำไมต้องเซฟก่อนก็คือเบื้องต้นเราจะได้เซฟไว้ว่า ก่อนทำกับหลังทำเป็นยังไงเผื่อทำไปแล้วมีปัญหาเราก็จะได้เอาไฟล์เก่ากลับมาได้นะครับ โดยที่แบบถ้าไม่ได้เซฟไว้ก็จะเอากลับมาไม่ได้เนาะซึ่งมันจะมีวิธีการอีกทีนึงแต่ว่าอันนั้นมันจะลึกไปนะครับ อันนี้คือแบบง่ายๆ สไตล์ผมคือจะสอนแบบง่ายๆนะครับ แล้วก็มาดูกันว่ามันจะมี config radio config เนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะดูแค่ตรงนี้ครับ ตรง control แล้วก็ button นะครับ หลักๆก็เราจะดูแค่นี้ ก็จะมีปุ่มด้านบนก็จะเป็น top bottom คือปุ่มสีส้มๆนะครับ ปุ่มสีส้มๆ เดี๋ยวถ้าถ้ามีภาพเดี๋ยวผมจะเอาภาพขึ้นให้ดู ถ้าไม่มีก็ดูดูไปดูในเครื่องท่านนะครับ มันจะเป็นปุ่มสีส้มๆ ส่วน slide button ก็คืออยู่ด้านข้างนะครับ จะมี สาม ปุ่ม ด้านบนสุดจะจะอยู่บนตัวปุ่มกดคีย์นะครับ เราเรียกง่ายๆว่าเป็นปุ่มกดคีย์หรือปุ่ม พี ที ที นะครับ ส่วนด้านล่าง สอง อันนี้ก็ตามลำดับลงมานะครับ ส่วนวิธีการโปรแกรมเราจะโปรแกรมอะไรก็ได้นะครับ ตามเมนูนี้เลยนะครับ มันเยอะมากเลย อันนี้คงจะอธิบายไม่หมดนะครับ เพราะเพราะมันเยอะมาก นะครับ ประมาณนี้ ส่วนเมนูอื่นๆก็จะเหมือนเดิมนะครับ ไม่ขอสอนเพราะว่าไม่อยากให้ทำลึก เพราะว่าบางที ทำไปทำมาเครื่องพังไม่รู้เรื่องครับ เดี๋ยวจะเป็นปัญหาไปอีกเนาะ มันก็จะมีเป็นตัว ZONE ZONE ที่เราชอบใช้กันเนาะ ZONE ก็คือพวกช่องความถี่ทั่วๆไปนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตรงสแกนก็ทั่วไปครับ เข้ามา scan list เราก็เลือกสแกนได้ นี่นะครับ ก็มา general แล้วก็มา list เราก็มาดูเลยว่าเราจะ อยากสแกน ZONE ไหนบ้างอะไรยังไงนะครับ อันนี้เครื่องมี ZONE เดียวเนาะ ก็จะประมาณนี้ครับคร่าวๆไม่มีอะไรตรงนี้ง่ายๆ แค่นั้นครับ ส่วนตรงที่อื่นอย่างพวกตรงนี้ก็ขอไม่ไม่สอนนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวมันลึกไปทำไปทำมาเดี๋ยวเครื่องพัง เดี๋ยวจะมาว่าผมอีกไม่ได้นะครับ อ่าทีนี้เราต้องมาดูตรง ZONE ZONE channel ตรงนี้คือสำคัญส่วนใหญ่เราจะใช้แค่ตรงนี้ก็คือเปลี่ยนความถี่รับความถี่ส่งอะไรทั่วไปครับ ก็จะประมาณนี้ เราคลิกเข้าไป มันก็จะมี Channel ขึ้นมานะครับ นี่นะครับ เราก็จะมีเป็นช่อง Channel ส่วนใหญ่เราจะเปลี่ยนแค่นี้นะครับ เปลี่ยนแค่ตรงด้านตรงนี้ กับตรงเดี๋ยวนะครับ เลื่อนมาตรงๆก่อน นี่นะครับ เราก็จะเปลี่ยนสองที่แค่นี้ ความถี่รับความถี่ส่งประมาณนี้นะครับ เราอยากได้หนึ่งสี่ห้าเราก็พิมพ์ไปแบบนี้ครับ ง่ายๆครับห้าร้อย นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งสี่ห้าห้าร้อย ห้าศูนย์ศูนย์นี่ครับ ประมาณนี้ ก็จะง่ายๆแบบนี้เลยครับทำไปง่ายๆแบบนี้ ที่เหลือตรงอื่นก็ไม่มีอะไรครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นค่าปกติทั่วๆไปนะครับ นี่ครับ ความถี่รับความถี่ส่งเอาเอาแค่ตรงนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าสอนไปลึกๆเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเวลา ไปติดตั้งไปทำอะไรอีกจะมีปัญหาได้นะครับ ทีนี้มาถึงขั้นตอนสำคัญที่สุดคือเวลาเขียนลงเครื่องนะครับ เพราะว่า ตรงนี้คือสำคัญมากนะครับ เพราะว่าบางท่านไปทำแล้วแบตหมด หรือว่าสายหลุดหรือว่าอะไรอย่างนี้ โอกาสที่เครื่องจะพังสูงมากนะครับ ผมบอกได้เลยว่าสูงมาก คือแนะนำว่าถ้าจะโปรแกรมช่องจริง แนะนำให้เสียบแบต ชาร์จแบตมาให้เต็มนะครับ แล้วก็ระวังด้วยเรื่องแบตหมดกลางคันนะครับ อาจจะทำให้เครื่องของท่านพังได้นะครับ อันนี้ผมบอกไว้ก่อนเลย เพราะว่าหลายคนไปทำมาแล้วก็เครื่องพังก็มีเยอะแยะนะครับ ส่วนสำหรับท่านใดที่สนใจตัวสายโปรแกรม XTS หนึ่งพันห้าร้อย หรือว่ารุ่นอื่นๆนะครับ รุ่นอื่นก็มีก็สอบถามเข้ามาได้ที่ LINE at BoboRadioShop นะครับ เราจะขึ้น คิว อาร์ Code ไว้เหมือนเดิมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยว สำหรับท่านใดที่สนใจขึ้น คิว อาร์ Code ไว้เหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกยอดวิว ขอบคุณทุกยอดไลค์ยอดแชร์นะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ขอบคุณมากมายครับผม